สวัสดีครับ คลิปนี้ มาชม พระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ เกศบัวตูม พระองค์นี้ค่อนข้างสวยครับสวยสมบูรณ์ พิมพ์ตรงสวยงามครับ พิมพ์เกศบัวตูมนี่จะมีเส้น แซมตรงฐานครับ แล้วก็มีหู เกศเหมือน ดอกบัวครับ เท่านี้เนื้อหาค่อนข้าง ดูง่ายครับจัดจ้าน มีแคลเซียมขึ้นครับให้เห็น แคลเซียมขึ้นครับ คราบผุก็ไม่ค่อยจะมีนะครับตรงนี้ ด้านหลังจะมี ตาปั๊ม ของวัดบางขุนพรหมครับซึ่งบ่งบอกว่า เท่านี้ออกจากกรุวัดบางขุนพรหม ปี สองพันห้าร้อย ครับอย่างแน่นอน ไม่ต้องไป สงสัยเป็นวัดไหนนะครับ ตาปั๊มก็เป็น จุดที่วัดอีกจุดหนึ่งนะครับ ตาปั๊มนี่ต้อง ต้องมีความเก่านะครับมีความเก่า ตาปั๊มก็จะจมลงไปใน เนื้อพระนะครับ จมไปในเนื้อพระ ล้างไม่ออกนะครับเป็นแบบนี้ จมลงไปครับแล้วมีปูนงอกขึ้นมา บนผิวผ้าอีกทีหนึ่งครับ ตาปั๊มจะกลายไปอยู่ด้านล่าง นี่เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ มนุษย์ไม่สามารถ ทำได้ครับ แต่ของปลอมก็ทำตาปั๊มได้เหมือนนะครับแต่เขาทำความเก่ากายภาพ ความเก่าไม่ได้ ถ้าตาปั๊มยังลอยๆอยู่บนผิวผ้าแล้วก็ สีสันยังสดใสอยู่นี่ก็ไม่น่าจะ เก่านะครับ น่าจะเพิ่งทำมา ครับถึงจะเรียนตาปั๊มเรียนแบบตาปั๊มได้แต่ก็ ทำเนื้อหาไม่ได้นะครับ ทำเนื้อหาความเก่าไม่ได้ ขอบข้างก็สำคัญนะครับขอบข้าง สำคัญมากเลยครับขอบข้าง ครับจะมองข้ามนะครับสำหรับดู การดูสมเด็จเก่าๆ มันต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีหลุมมีรอยปีรอยแยก ถ้าส่องดีๆนะครับในปาก หลุมขอบหลุมนี่ก็จะเป็น คมๆครับเป็นเม็ดๆซึ่งเกิดจาก ปูนงอกนะครับปูนงอก หรือแคลไซต์นั่นเองครับแคลไซต์งอก ต่อไปนานๆนี้เขาจะประสานกันนะครับ ไม่เห็นหลุมเลยครับต่อไป เนี่ยเขางอกขึ้นมาครับ ถ้าปากหลุมลื่นๆหรือว่า ไม่มีความคม ไม่น่าจะ เกิดจากธรรมชาตินะครับ มันจะเกิดจาก จงใจทำ เนี่ยจะมีคราบกรุอยู่ ตามร่องครับตามร่องตามซอก เนี่ยครับคราบกรุ มันจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ให้จินตนาการไปถึง หินงอกหินย้อยครับ เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันครับ มนุษย์ไม่สามารถจะมาทำ หินงอกหินย้อยได้นะครับ ต้องเกิดจากธรรมชาติเกิดจากกาลเวลาครับ รอยปีรอยแยก รอยลาน การรัดตัวการเทสตัวของ องค์พระครับ เนี่ยมีคราบกรุครับตาม ร่อง ต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ดูเป็นธรรมชาติ เนี่ยครับ เนื้อหาแบบนี้ของ ปลอมเลียนแบบไม่ได้นะครับ ไม่สามารถจะมาทำเป็นเม็ดๆเป็นปูนงอกได้ครับ เกิดจาก ธรรมชาติสรรสร้างมาครับ นี่ครับรอยปีรอยแยก การเซ็ตตัวการรัดตัว พระสมเด็จบางขุนพรหมจริงๆเนื้อหาเขา แข็งนะครับแข็งแกร่งครับกลายเป็นหินนะครับ แข็งนะครับ ไม่ได้พุนๆไม่ได้แบบ นุ่มๆนะครับแข็ง แต่นุ่มนวลตา เนี่ยครับรอยปีรอยแยก ขอบข้างนี่สำคัญมากครับสำหรับ พระสมเด็จ เก่าๆโดยเฉพาะสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ครับ ขอบข้างต้องไม่เรียบนะครับต้องไม่เรียบ ต้องไม่ตรงครับ ถ้าเรียบๆตรงๆนี้ ไม่น่าจะเก่านะครับ น่าจะใหม่ ครับอย่ามองอย่าลืมอย่ามองข้ามนะครับขอบข้าง เป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับดู สำหรับดูพระสมเด็จเก่าๆนะครับ เนี่ย เนี่ยครับใครจะไปเลียนแบบได้ครับใครจะไปทำได้ เนี่ยจะมีความคมๆนะครับคมๆเกิดจากปูนงอกนะครับงอก เขาถึงบอกว่าสมเด็จเสร็จขอบ ขอบนี้สำคัญนะครับสำคัญมาก เป็นองค์ประกอบสำคัญครับ ดูขอบแล้วก็ดูเนื้อหาครับ ดูความเก่า เนี่ยจะมีแคลเซียมขึ้น นี่ตรงพระพักตร์ครับ การดูแคลเซียมนะครับแคลเซียมเขาจะเป็น ขาวๆนะครับเงาเงา ขาวๆเงาเงาเหมือนฟันคนนะครับ แล้วเขาจะสะท้อนแสงนะครับ แล้วต้องเกิดขึ้นมาจาก ในเนื้อพระนะครับไม่ได้มีใครเอาไปใส่นะครับ ของปลอมหรือว่าพระ ใหม่ๆไม่สามารถจะเลียนแบบได้นะครับ ทำได้แค่พิมพ์ทรงนะครับหรือรูปทรง คือสีสันเท่านั้นครับ แต่จะมาทำแคลเซียม ให้เกิดขึ้นนี้ไม่ได้ครับ แคลเซียมเกิดจากธรรมชาติ เกิดจากกาลเวลา นี่ครับ ในพระสมเด็จครับเก่าๆนะครับก็จะมี เนื้อหาก็จะมีมิติ มีมิตินะครับ ก็จะไม่เป็นสีเดียวนะครับ แล้วเขาเนื้อหาจะไม่เรียบตึงนะครับทุกองค์ครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จบางขุนพรหม เนี่ยครับ เนื้อหาจะไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ยครับแคลเซียม เกิดขึ้นเองตาม ธรรมชาติและ กาลเวลาเท่านั้นนะครับ นี่ให้เปรียบเทียบกับเนื้อพระสมเด็จ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้าครับ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้ายังขาวอยู่เลยนะครับยัง เนื้อยังนุ่มอยู่เลยครับ ยังไม่เซ็ตตัวเลยครับ นี่ให้เปรียบเทียบง่ายๆครับ พระต่างกันเป็นร้อยปีครับ พระสี่สิบห้าสิบปีต่อไปก็จะเป็น อีกร้อยปีก็จะเป็นเนื้อแบบนี้แหละครับ แต่ว่าพระองค์ปัจจุบันหรือองค์จริงทุกวันนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งอีกครับ ตามไม่ทันครับ ตามกันไม่ทันกายภาพ ต่างกันเยอะครับ เนื้อหาแบบนี้ต้องเกิด ขึ้นกับพระ สูตร พระสมเด็จโตเท่านั้นนะครับ เป็นส่วนผสมของพระสมเด็จโต เท่านั้นนะครับ พระสายอื่นก็ไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะครับ เป็นอีกเนื้อแบบนึง อีกสไตล์หนึ่งครับ เท่านี้สวยเนื้อหาสวยครับดูง่าย เนี่ยครับแคลเซียม เกิดจาก กาลเวลาเท่านั้นนะครับ ห้องนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หรือถ้าใครอยู่ไม่ไกลก็ยินดีส่ง ให้ถึงมือครับ หรือใครอยากจะมารับเองก็ยินดีครับ ผมอยู่ซอยกันตนาครับบางใหญ่ เนื้อหาดูง่ายนะครับ การดูพระสมเด็จนะครับถ้าเรา ยังไม่มีองค์ครูนะครับเรา เราใช้การเปรียบเทียบครับ ใช้การเปรียบเทียบกับพระใหม่หรือพระที่ มีอายุค่อนข้าง มีประวัติการสร้างที่ชัดเจนนะครับ ให้เราเปรียบเทียบกับ ว่าเก่ากว่าหรือว่า ใหม่กว่า เท่านี้ส่องแล้วไม่อยากจะวางครับ นะจัดจ้านดูง่ายครับ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า พระเก๊หรือพระปลอม ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้นะครับ เนื้อแบบนี้ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับ ทำได้แค่สีสันหรือพิมพ์ทรงเท่านั้น ไม่สามารถจะมาทำเนื้อ เนื้อหาได้ครับ ต่างกันเยอะครับเนื้อ ดูง่ายครับ ถ้าใครเคยเห็นแล้วดูง่ายเลยครับ ดูง่ายเลย นี่จะเป็นสายกล้องพันเอ็กนี้เขาชอบเลยนะครับ นี่เขาเรียกแคลไซต์ เรียกแคลไซต์ ก็คือแคลเซียมนั่นนะครับแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเกิดจากปูนเปลือกหอยครับ และต้องมีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบปีขึ้นไปนะครับถึงจะ เกิดกายภาพแบบนี้ครับ ส่องมันจริงๆครับองค์นี้ จะซูมกันแบบ ยี่สิบคูณยี่สิบ นี่ครับ เอาให้เห็นกันชัดๆเลยครับ เนี่ยเป็นเม็ดๆนี่ ข้างหน้าต้องไม่เรียบนะครับ ต้องไม่เรียบตึง นี่ครับ ใครจะไปทำเนื้อแบบนี้ได้ครับ ใครจะไปเลียนแบบได้ครับ เกิดจากกาลเวลาเท่านั้นครับ นี่เขาบอกว่าถึงบอกว่าพระสมเด็จ มีชีวิตครับ นี่ครับมาดูขอบหลุมกันชัดๆครับ นี่ครับ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติ มีปูนงอกครับ ปูนงอกปูน นี่ครับ จะมีความคมนะครับ ก็จะไม่เรียบลื่นนะครับ ตามหลุมตามซอกนี้ก็เป็น จุดชี้วัดได้เหมือนกันนะครับ ว่าพระ เป็นพระเนื้อแท้หรือเป็นพระเนื้อไม่แท้นะครับ โดยเฉพาะขอบข้างนะครับ สำคัญมากครับขอบข้าง อย่ามองข้ามนะครับ มองข้ามไม่ได้ครับขอบข้าง เนี่ยก็จะเป็นปูนงอกครับงอกขึ้นมา นี่ด้านหน้านะครับ บางทีขยายใหญ่ไปก็ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ